ชวนทุกคนมาโหวตให้กับน้องลิซ่ากัน ล่าสุดค่ะทาง EMA นะคะหรือว่างาน Europe Music Award ค่ะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมีรายชื่อประกาศว่าน้องลิซ่ามีชื่อเข้าชิง และล่าสุดค่ะ คนที่มีชื่อเสนอเข้าชิงนะคะเขาได้เปิดให้เพื่อนๆโหวตกันแล้วค่ะแม่ๆรายละเอียดคล้ายๆ กับตอนที่เราโหวตงาน วี เอ็ม เอ นั่นเองนะที่เพิ่งจัดไปล่าสุดค่ะ สรุปว่าตอนนี้นะคะน้องลิซ่ามีชื่อเข้าชิง สี่ สาขาได้แก่ หนึ่ง Best K-pop เพื่อนๆ อันนี้เป็นการนับคะแนนโหวตค่ะ ต่อมาค่ะ Best Collaboration อันนี้ก็เป็นงานโหวตเช่นกันนะคะ ส่วนอีก สอง สาขานั่นก็คือ Best Video เขาจะมีการตัดสินโดย เอ็ม ที วี เป็นคนตัดสินค่ะ ส่วนสาขา Biggest Fan นี่นะคะเขาบอกว่าหมวดหมู่นี้ยังไม่เปิดให้ลงคะแนนโปรดกลับมาตรวจสอบอีกครั้งในเร็วๆนี้เพื่อดูรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการและก็เวลาในการลงคะแนนค่ะ อันนี้จะประกาศอีกครั้งสรุปว่ามี สี่ สาขา ตอนนี้สามารถโหวต Best K-pop กันได้กับ Best Collaboration อันนี้ก็เป็นงานโหวตเช่นกันนะคะ ส่วนวิธีการโหวต อี เอ็ม วี นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาที่ในลิงก์นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทำลิงก์เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้ พอเข้ามาที่ในหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ให้หาคำว่า Best K-pop ค่ะ จากนั้นให้หารายชื่อน้องลิซ่านะคะ ตอนแรกเรายังไม่ได้ล็อกอินนะเพื่อนๆ เราก็มากดเลือกโหวตน้องลิซ่าเลย คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นมาที่หน้าล็อกอินค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอิน วิธีการโหวตคือให้เพื่อนๆใส่ชื่ออีเมลเข้าไปเหมือนเดิม กดส่งเมลล็อกอินเข้าไปค่ะ จากนั้นมากดโหวตให้น้องลิซ่าโดยคลิกเครื่องหมายบวกนะคะ ตอนนี้ได้ สิบโหวตค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดส่งเข้าไปนะคะ ด้วยปุ่มสีชมพูอันนี้ กดส่งเข้าไปเลยค่ะได้ สิบโหวตอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกับ Best Collaboration อันนี้ก็เป็นงานโหวตเช่นกันนะคะ ไปด่วนๆเลยจ้ะทุกคน ซึ่งวิธีการก็อย่างที่แอคกล่าวไปค่ะทำคล้ายๆกับ เอ็ม ที วี นั่นเองนะเทศกาลโหวตกลับมาอีกแล้วล่ะค่ะน้องลิซ่าจะได้ สอง งานหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะทุกคนมาโหวตให้น้องลิซ่ากันนะคะ วี เอ็ม เอ ชนะ Best K-pop ไปแล้วแล้วก็งานนี้ EMA ค่ะ คราวนี้เราต้องเอามาให้น้องลิซ่าให้ได้ค่ะ